ขอภัยค่ะขออนุญาตมาต่อคลิปที่แล้วนะคะกรณีของสังหาริมทรัพย์ที่ไม่มีเจ้าของนะคะกรณีที่สังหาริมทรัพย์ไม่มีเจ้าของเมื่อสักครู่มาตรา1นึ่งามร้อยสิบาทและมาตรา1นึ่งนามร้อยสิบเก้านะคะเรามาดูมาตรา1นึ่ันสามร้อยสิบเก้ากันมาตรา 1, นึ่ันสามร้อยสิบเก้าเขาบอกว่าถ้าเจ้าของสังหาริมทรัพย์เลิกการครอบครองทรัพย์ ด้วยเจตนาสละกรรมสิทธิ์ท่านว่าสังหาริมทรัพย์นั้นไม่มีเจ้าของนั้นเมื่อเราพิจารณาทั้งสองมาตรารวมกันนะคะ1 3 1 0งาร้บาทและมาตรา1,319เราจะพูดถึงกรณีของทรัพย์ไม่มีเจ้าของรือมีอยู่2กรณีคือกรณีแรกเลยอะสังหาริมทรัพย์นั้นเดิมมีเจ้าของอยู่แล้วนะคะแต่เจ้าของได้สละเส่งการครอบครองทรัพย์นั้นไปเมื่อสละเส่งการครอบครองทรัพย์นั้นไป มันก็ทําให้ทรัพย์พนั้นหรือสัตว์นั้นกลายเป็นทรัพย์ที่ไม่มีเจ้าของนะคะกลายที่เป็นไม่มีเจ้าของส่วนอีกกรณีหนึ่งก็คือสังหาริมทรัพย์เดิมไม่มีเจ้าของอยู่เลยนะคะเป็นสัตว์ป่าอยู่โดยธรรมชาติอยู่แล้วเป็นสัตว์โดยธรรมชาติเป็นของซึ่งไม่มีเจ้าของอยู่แล้วโดยตัวของมันเองโดยธรรมชาติของมันเองแล้วคุณเข้าครอบครองคือเข้าถือเอา ก็ได้นะคะเราถือว่าเป็นกรณีที่คุณสามารถเข้าถือเอาสังหาริมทรัพย์เหล่านั้นได้ส่วนมาตรา1320ค่ะขอความกรุณาทุกท่านดูมาตรา1320้เขาบอกว่าภายในบังคับแห่งกฎหมายเฉพาะและกฎข้อบังคับในเรื่องนั้นท่านว่าสัตว์ป่าไม่มีเจ้าของตราบยังเท่าที่เป็นอิสระอยู่สัตว์ป่าในสวนสัตว์และ ปลาในบ่อหรือในน้ําซึ่งเจ้าของกันไว้นั้นท่านว่าไม่ใช่สัตว์ที่ไม่มีเจ้าของฉะนั้นแล้วนะคะกรณีที่อยู่ในสวนสัตว์อยู่ในบ่ออยู่ในปลาปลาอยู่ในบ่อของเขาเราถือว่าเป็นทรัพย์ที่มีเจ้าของนะคะไม่รวมอยู่ในมาตรา1,320ตอนต้นที่เป็นสัตว์ป่าวรรคสองของมาตรา1,320ค่ะเขาบอกว่าสัตว์ป่าที่คนจับได้นั้นถ้ามันกลับคืนอิสระและเจ้าของไม่ติดตามโดยพันธุ หรือเลิกติดตามเสียแล้วท่านว่าไม่มีเจ้าของค่ะสัตว์ซึ่งเลี้ยงเชื่องแล้วถ้าทิ้งมันไปเลยท่านว่าก็ไม่มีเจ้าของเช่นเดียวกันเอาละค่ะทีนี้เรามาดูกรณีของสัตว์ป่าและสัตว์เชื่องตามมาตรา1น2 0กันสสัตว์ป่าไม่มีเจ้าของอันนี้เห็นภาพชัดเจนค่ะสัตว์ป่าที่อยู่ในป่าย่อมไม่มีเจ้าของไม่ใช่กรมป่าไม้เป็นเจ้าของไม่ใช่ค่ะไม่ใช่บุคคลซึ่ง ดูแลป่านั้นเป็นเจ้าของไม่ใช่ค่ะเราบอกว่าสัตว์เหล่านั้นนะคะก็ยังไม่มีเจ้าของตราบเท่าที่มันยังเป็นอิสระอยู่แต่ถามว่าเราจับสัตว์นั้นมาเลี้ยงได้ไหมถ้าเป็นสัตว์ที่ไม่ต้องห้ามตามกฎหมายนะคะเราก็เลี้ยงได้เราก็เลี้ยงได้และถ้ามันเชื่องแล้วมันก็เป็นของเราถูกไหมคะมันอยู่ในความครอบครอ,องของเราแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเลิกเลี้ยงมันเราทิ้งมันไปเลยมันจะเข้าวักท้ายคือมันกลายเป็นสัตว์ที่ไม่มีเจ้าของ หรือสัตว์ป่าที่คนจับได้นะคะเราบอกว่าเมื่อเราเอาจับมันจับมาได้แล้วมันอยู่กับเราเราเป็นเจ้าของแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันกลับคืนสู่อิสระภาพนะคะแล้วเราเลิกติดตามไม่ว่าจะเป็นทันทีหรือว่าเราติดตามสักระยะแล้วเราก็เลิกแล้วกรณีนี้นะคะก็ได้ชื่อว่าสัตว์นั้นไม่มีเจ้าของพูดมาถึงตรงนี้แล้วขออนุญ,ญาตอธิบายภาพให้ให้เห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นน่ยนะคะเอ,อ่อยกตัวอย่างเช่นกรณีที่ ดำเอาจระเข้มาเลี้ยงไว้ค่ะซึ่งจระเข้เราจะพบไปว่ามันไม่ใช่สัตว์บ้านที่ต้องเลี้ยงกันโดยทั่วไปถูกไหมคะไม่ใช่สุนัขไม่ใช่หมาไม่ใช่แมวแต่มันเป็นสัตว์ป่าซึ่งเราเอามาเลี้ยงและเราก็ดูแลมันอย่างดีเป็นไปตามได้ใช้ความประมัดระวังในการเลี้ยงดูมันอย่างดีค่ะได้ทํากรงให้มันนะคะ2เมตรห้ความสูงนะคะสเมตรหเลยแล้วก็เป็นกรงแบบปิด เปลนกลงแบบปิดเพียงแต่ว่าหลังคาเนี่ยเราไม่ได้ปิดไว้เท่านั้นนะคะเพราะเราก็าคิดว่าเฮ้ยสองเมตรห้าสิบแล้วมันคงปีนไต่ขึ้นไปไม่ได้ข้อเท็จจริงปรากฏว่าวันดีคืนดีค่ะฝนตกพายุเข้าเขื่อนรับน้ำไม่รับไม่ไหวเขื่อนแตกพังทลายทําให้น้ํานี่ถาโถมเข้ามาและทําให้ระดับน้านั้นสูงจนท่วม2เมตรห้าสิบที่เป็นกลงของจอระเข้จอระเข้มันว่ายน้ําหลุดออกไปค่ะเราจะเห็นได้ว่ากรณีนี้เมื่อมันหลุดออกไปแล้ว เจ้าของอย่างดำไม่ได้ละเลยค่ะเจ้าของอย่างดำทำการติดตามหาจระเข้ตัวนี้นะคะ3มวันผ่านไปก็หาไม่เจอหาทั้งวันทั้งคืน เหนื่อยและเมื่อยล้าะบอกว่าคงได้เวลาที่จระเข้ตัวนี้จะกลับซืนสู่ธรรมชาติแล้วก็คงก็เลยบอกอืมเ่างั้นวันนี้เลิกติดตามแล้วก็ปล่อยจอระเข้ไปคุณจะพบได้ว่ากรณีนี้ค่ะมันเคยเป็นสัตว์ป่าแล้วก็เคยนํามาเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงของมนุษย์ในความครอบครองแต่เมื่อดําสละแล้วซึ่งการครอบครองสัตว์ป่าตัวนี้ก็กลายเป็นสัตว์ป่าซึ่งไม่มีเจ้าของค่ะถ้าข้อเท็จจริงเพิ่มเติมมาเป็นแบบนี้ละคะ3วันหลังจากที่ดําทําการติดตามหาจระเข้ตัวนี้ไปค่ะ แล้วปรากฏว่าน้ําแห้งวันที่สี่วันที่ห้าน,น้ำเริ่มแห้งขมันแล้วก็มาเจอจระเข้ตัวนี้วันที่6ซึ่งทุกคนจําได้ว่าจระเข้ตัวนี้เป็นของดําเพราะมันมีตําหนิมันมีรอยมันมีแผลเป็นซึ่งทุกคนรู้ได้เลยนะคะเป็นลักษณะเฉพาะของจระเข้ตัวนี้ค่ะแล้วมันไปโผล่ที่บ้านของเพื่อนบ้านไปกินไก่ตีเพื่อนบ้านราคาหลายพันบาทเพื่อนบ้านมาเรียกให้ในายดนะคะชดใช้ค่าราคาไก่ตีถามว่าได้หรือเปล่า นันกศาลองคิดดูสิคะจระเข้ตัวนี้เคยเป็นของดําทุกคนจําได้ว่าตอนจระเข้เนี่ยเป็นของดํหกวันผ่านไปแล้วนะคะสาวันที่ดาตามหาดําบอกไม่เอาลวไม่ตามหาแล้วแล้วพอวันที่สี่วันที่ท5้จนกระทั่งวันที่หกน้าเริ่มแห้งแล้วก็เห็นตัวจระเข้ได้จระเข้ไปกัดไก่ข้างบ้านเข้าข้างบ้านมาเลียงให้ดำชดใช้ค่าเสียหายกรณีนี้คำตอบเลยคะ่ะดำ ไม่ได้เป็นซึ่งเจ้าของจอระเข้แล้วพออราะจระเข้มันกลับคืนสู่ธรรมชาติสู่อิสระภาพของมันแล้วนะคะมันก็เลยทำให้มันกลายเป็นสัตว์ซึ่งไม่มีเจ้าของตามมาตรา1320นั่นเองนะคะน,นั้นกรณีนี้นะคะออสัตว์ป่าสัตว์ไม่มีเจ้าของนะคะอยู่ในมดดาตรา1320น13นะคะ ต่อจากนั้นค่ะขอให้ท่านเลื่อนสายตามาดูอีก2มาตรานะคะ1,321และมาตรา1,322ค่ะดูตัวบทก่อนนะคะ1,321ก็บอกว่าภายในบังคับแห่งกฎหมายเฉพาะและกฎข้อบังคับในเรื่องนั้นผู้ใดจับสัตว์ป่าได้ในที่รกร้างว่างเปล่าหรือในที่น้ำสาธารณะหรือจับได้ในที่ดินหรือที่น้ำที่มีเจ้าของโดยไม่ได้แสดงความห่วงห้ามไว้ท่านว่าผู้นั้นเป็นเจ้าของสัตว์ อันนี้ไม่มีปัญหาค่ะ,ค,ะ,ะ,ค,ะคุณจะไปล่ากิ้งกา่าช่วงน้านี้กิ้งก่าเยอะถูงไหมคะคุณจะไปล่ากิดดง้งก่าคุณจะไปแย่ไข่มดแดงคุณจะไปจับนกขาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราบอกว่ากรณีนี้คุณสามารถเข้าจับได้ค่ะนะคะเข้าจับได้นะคะแล้วคุณก็ เมื่อคุณจับได้แล้วคุณกลายเป็นเจ้าของสัตว์นั้นค่ะเสรีเมืองไทย1,322ค่ะบุคคลทายทำให้สัตว์ป่าบาดเจ็บแล้วติดตามไปบุคคลอื่นจับสัตว์นั้นไว้หรือสัตว์นั้นตายลงในที่ดินของบุคคลอื่นท่านว่าบุคคลแรกเป็นเจ้าของสัตว์คุณไล่ล่ากระต่ายป่าไปแล้วประกะวากฏว่ามันหนีไปซ่อนตัวมันบ,บาดเจ็บแล้วมันหนีไปซ่อนตัวที่บ้านของ ในดำเนี่ยนะคะกรณีเนี้แล้วในดำก็เลยจับสัตว์นั้นไว้ดำไม่ใช่เจ้าของนะคะกฎหมายบอกว่าให้ย้อนกลับไปในบุคคลซึ่งเป็นบุคคล ซึ่งทาให้สัตว์นั้นบาทเจ็บแล้วก็ยังคงติดตามมาแม้ว่าจะอยู่ในที่ดิ่ของบุคคลอื่นก็ตามนะคะอันนี้ก็ไม่มีปัญหานะคะมาตรา1,321และมาตรา1,322นะคะส่วนมาตรา1,323 1,324 1,325และ1,326ค่ะว่าด้วย ทรัพย์สินของบุคคลหายนะคะเป็นทรัพย์สินหายอันนี้ขอให้ทุกคนดูตัวบทนะคะแล้วก็จะอธิบายพร้อมกันไปเลยทั้งสาม,มาตรา1 3ึ่ง3ันาราและมาตรา1325นะคะทรัพย์สินหายอันนี้ให้ในวลาลักษานะคะได้อ่านตัวบททั้ง3ม,มาตราเลยจากนั้นแล้วพอท่าน อ่านาทั้งสามมาตราแล้วเนี่ยนะคะเราจะมาสรุปกันว่าทั้งสามมาตรานี้เป็นอย่างไรนะคะก็ JK. บอกว่าบุคคลใดนะคะที่เก็บทรัพย์สินได้กฎหมายกําหนดนะคะว่าคุณต้องมีหน้าที่ดังต่อไปนี้คนที่เก็บทรัพย์สินได้คุณต้องมีหน้าที่ดังต่อไปนี้เลยกรณีแรกค่ะส่งมอบให้แก่ผู้ของหายหรือเจ้าของนะคะให้รีบส่งคืนค่ะ กรณีที่2ค่ะให้แจ้งบุคคลที่ทําหายโดยไม่ชักช้านะคะถ้าคุณรู้ถ้าคุณรู้คุณต้นแจ้งเขาโดยไม่ชักช้าแต่ถ้าคุณไม่รู้กฎหมายบอกว่าอะไรให้คนส่งมอบแก่เจ้าพนักงานตํารวจหรือพนักงานผู้มีหน้าที่นะคะเอาให้เขาค่ะคุณไม่สามารถเก็บได้เองนะคะเก็บไว้เอง